พระเอกหนุ่มโอเคไม่มีสถานะนางเอกดัง อนาคตไม่แน่อาจแต่งกับคนนี้ ไม่ยอมใช้สถานะคำว่าแฟน แต่การกระทำนั้นชัดเจนที่สุดสำหรับคู่ของพระนางปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล กับไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ซึ่งทั้งคู่ต่างพอใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นอยู่ตลอด ล่าสุดหนุ่มไมค์ได้เปิดใจกับสื่อถึงสถานะกับสาวปุ๊กลุกว่าหวานกันขนาดนี้ทำไมยังไม่เรียกแฟนสักที จากวันเกิดที่ผ่านมาปุ๊กลุกมีของขวัญพิเศษให้ไหม มีเค้กเป็นเค้กก้อนแรกของวันเกิดปีนี้ได้เค้กมาอร่อยมาก เห็นเขาอวยพรซึ้งมากใน IG ทั้งรูปทั้งข้อความ ก็รู้สึกมีความสุขขึ้นนะครับ จากที่เราอยู่บ้านคนเดียว แต่พอไปเห็น IG เขาก็รู้สึกมีความสุข อย่างน้อยก็มีคนคนนี้ที่อยู่เคียงข้างเรา ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็มีการโทรคุยกันครับ อวยพรกันทุกปีอยู่แล้ว ปกติเราจะเจอหน้ากันในครอบครัว แต่ปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นคุยทางโทรศัพท์แทน ที่บอกว่าซึ้งมันซึ้งยังไงบ้าง มันก็เป็นอย่างนี้ทุกปี วันเกิดเขา ผมโทรหาเขา อวยพรเขา พูดถึงข้อดีในชีวิตที่ผ่านมาว่าเขาดียังไง ให้เขามีความสุขในวันเกิด ก็เช่นเดียวกัน วันเกิดผม เขาก็โทรมาอวยพรผม บอกผมว่าไม่ต้องเครียดนะ ทุกอย่างจะออกมาดีแน่นอน แล้วของขวัญมีอะไรให้ไหม คือยังไม่ได้เจอกันเลยครับ มีแง้มไหมว่าจะทำอะไรให้ เดี๋ยวเราจะนัดกัน ตอนนี้หาวันแล้ว จริงๆวันเกิดผม ผมจองห้องไว้หมดแล้ว จะเลี้ยงกันในครอบครัว มีเพื่อน มีพี่ที่สนิทในวันที่ 17 ที่ผ่านมา แต่ก็ต้องยกเลิกหมดเลย เพราะติดโควิด แบบนี้เราคาดหวังไหมว่าจะได้ของขวัญชิ้นพิเศษจากเขา ไม่คาดหวังเลยครับ แค่คำอวยพรก็มีความสุขแล้ว คู่เรายังไม่ระบุสถานะ แต่ความหวานมากขึ้นเรื่อยๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ของขวัญเป็นสถานะคำว่าแฟนหรือเปล่า ผมว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้ว คือเราอยู่ในสถานะแปลกๆ มันคุยกันได้ทุกเรื่อง เราเป็นให้กันได้เกือบทุกอย่าง เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา คือเป็นแบบนี้มันมีความสุขมากกว่าเป็นเจ้าของความรู้สึกของกัน เราอย่าไปก้าวก่ายกัน ผมว่าเป็นอย่างนี้โอเคแล้ว คือเขาก็ห้ามเรามีคนอื่น เราห้ามเขากลับไหม ไม่ได้ห้าม แต่ว่าก็ไม่มีใครหรอก ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครนะ อะไรที่ทำให้เรามั่นใจในกันและกัน ผมว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันแฮปปี้ แล้วมันเป็นให้กันได้ทุกอย่าง เรามีความสุขดีครับ คือวันหนึ่งเราจะขยับความสัมพันธ์ เราอยากจะมีใครหรือเปลี่ยนไป ผมว่ามันคุยกันได้ทุกเรื่อง เคยสัมภาษณ์ปุ๊กลุก ถ้าจะเรียกแฟนก็คือพร้อมแต่งเลย สามตอนไหนหลอกกันหรือเปล่า หัวเราะ คืออยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ณวันนี้ผมโอเคแล้ว ผมมีความสุขดีที่เราเป็นแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตวันหนึ่งอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะจนบอกกันได้ว่าเราเป็นแฟนกันนะ หรือเราอาจจะเข้ากันไม่ได้ก็ไม่รู้อนาคต หรือบางทีอาจจะแต่งงานกัน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้มันคือความสุข เราแฮปปี้ที่เรามีกัน เราได้โทรคุยกัน ได้ปรึกษากันเกือบทุกเรื่อง แล้วเราก็ไว้ใจกันได้ เราสามารถพูดเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังได้ แค่นี้เราโอเคแฮปปี้แล้ว